สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะครับ ก็อยากจะช่วยวงการตะกร้อโดยเฉพาะนักกีฬานะครับ ก็เลยคิดว่าเราคงจะตามเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะได้ความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็อยากให้คนที่ดูคลิปนี้หรือว่าเรื่องราวที่มันผ่านมาที่ติดตามในข่าวเนี่ยได้ออกมาพูดความจริงในมุมของตัวเองนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเมื่อมันประกอบกันแล้วเนี่ยจิ๊กซอว์ทั้งหมดมันครบแล้ว น้องทุกคนจะได้เงินคืนหรือเปล่า และเงินตรงส่วนนั้นมันเอาไปใช้อะไร นั่นคือสิ่งที่ถูกตั้งคำถามมาตลอดนะครับ ว่าทำไมต้องโอนเข้าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และทำไมสมาคมกีฬาตะกร้อถึงยังไม่ action เรื่องนี้โดยเร็ว ทั้งที่เรื่องนี้มันสะสมกันมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้คุยกับน้องนักตะกร้อคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ สมัยก่อนก็ถือว่าเป็นนักกีฬาหนึ่งคนที่ผมว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา แล้วก็หายจากทีมชาติแบบเงียบๆไป นั่นก็คือน้องปูพิกุล สีดำนะครับ พิกุล สีดำเป็นคนที่โพสต์ Facebook หลังจากที่เกิดเรื่องราวของการทวงเงินค่าหักหัวคิวที่เขาว่ากันแบบนั้นนะครับ ในวงการตะกร้อ ซึ่ง สิบสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เธอเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็หายจากทีมชาติคือไม่ติดทีมอีกเลย หลังจากจบเอเชียนเกมที่กวางโจวเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ แล้วมันมีจดหมายใจความสำคัญที่คุณพ่อเนี่ยได้เขียนไว้กับเธอเพื่อที่จะเอาไปร้องเรียน ขอให้ผู้ใหญ่ในสมาคมกีฬาตะกร้อช่วยจัดการเรื่องนี้ แต่มันก็เงียบหายไป จนเธอเองก็ไม่ได้กลับไปติดทีมชาติอีกเลย จนไปทำอาชีพใหม่ แล้วก็มีชีวิตในวันนี้ แล้ววันนี้เราจะคุยกับเธอนะครับ พิกุล สีดำว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยคือเป้าหมายใครก็อยากได้เงินครับ แต่ถ้าไม่ได้สิ่งที่พิกุลฝากไว้ให้ทุกคนในช่วงท้ายคืออะไรนะครับ ก็คือการที่อยากให้ทุกคนออกมาพูดความจริงเพื่อเปลี่ยนแปลงวงการตะกร้อในวันนี้ครับ มีสองโพสต์ที่ปูนะครับได้ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองคือ Facebook ซึ่งมันก็มีนักข่าวเนี่ยเอาไปแชร์ทำข่าว จนเป็นเรื่อง โด่งดังเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้มีความต่อเนื่องในการตามความคืบหน้า เป้าหมายของปูพิกุล สีดำคือต้องการเงินคืนถูกไหม เงินที่เราเคยโอนไปให้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม โดยรวมตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับปู เท่าที่จำได้
ทั้งหมดเลยก็น่าจะ กว่าสองล้านได้อยู่
อ๋อล้านกว่า ถึงสองล้านคือมันค่อยๆโอนใช่ไหมจบรายการหนึ่งเขาก็จะบอกว่าให้โอน
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือที่พูดถึงเนี่ยตอนย้อนไปสิบสามปีที่แล้วเนี่ยที่ที่หนูโพสต์เนี่ยนะ สิบสามปีที่แล้วคือตอนนั้นติดทีมชาติคือมสาม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เลิกตอนมหกซึ่งไม่ได้อยากเลิกแต่ต้องออกกับทีมชาติเพราะรู้สึกว่ามันมันไม่โอเคใช่ไหม คือคือทาง
ใช่
ทางทีมเขาเขาไม่ให้ติดใช่ไหมเขาไม่เรียกติดใช่ไหมวิธีการเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครที่อ่าไม่ไม่โอนเงินให้เขาเนี่ยเขาจะไม่ให้ติดถูกไหมที่เราโดนกระทำ
ใช่ค่ะ
อืมงั้นงั้นอยากให้รบกวนเล่าเหตุการณ์หน่อยครับเพราะว่าอย่างโพสต์แรกเนี่ยที่โพสต์ไปเนี่ยเนื้อหาก็คือว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าท่านท่านนักการเมืองนักธุรกิจตำรวจทหารและข้าราชการช่วยหนูด้วยนะคะ อืมแต่ไม่มีนักข่าวนะ ไม่มีนักข่าวในนั้น
ลืม
เออลืมเหรอ <laughs> โอเค บอกช่วยหนูด้วยตอนนี้หนูไม่มีเงินลำบากสุดๆแล้วก็มีติดแฮชแท็กว่าแค่อยากได้เงินคืนฉะนั้นเป้าหมาย ของน้องปูพิกุลก็คือยังไงถึงวันเนี้ยที่คุยกับพี่เจถ้าใคร พร้อมจะให้หนูบอกเรื่องข้อมูลเนี่ยยินดีพูดหมดเพื่ออยากให้ได้เงินคืนถูกไหม นะครับแล้วนักกีฬาในรุ่นเดียวกันล่ะพี่เจถามหน่อยเมื่อสิบสามปีก่อนเนี่ยเขาก็โดนเหมือนเราใช่ไหม
ค่ะ โดนเหมือนกัน
อ่าแต่ว่าใครยอมเนี่ยก็จะได้จะได้เล่นทีมชาติต่อใครไม่ยอมก็ไม่มีชื่อติดถูกไหมวิธีการเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทำไมหนูไม่เลือกพูดอ่ะตอนนั้นอ่ะสมัยเมื่อเมื่อสิบสามปีก่อนสมมติว่าไหนๆจะออกทีมชาติแล้วทำไมไม่ออกมาให้คงให้ข่าวมันเกิดอะไรขึ้นคะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ออกไปยื่นหนังสือแล้วแต่ว่าไปไม่ถึงสื่อ เรื่องก็เงียบก็
อ๋อ โอเคพอพอเรารู้ว่าเราไม่มีชื่อเนี่ย ติดทีมชาตินะครับเราก็เลยบอกคุณพ่อถูกไหม แล้วพ่อก็เขียนจดหมายถูกป่ะ
ค่ะ
อ่าคราวนี้พ่อเขียนจดหมายในเนื้อหาจดหมายเนี่ยเขียนด้วยลายมือเหมือนพี่เจมีจดหมายฉบับนั้นด้วย ก็เขียนไล่เนื้อหาไม่รู้ว่าเนื้อหาเป็นไงบ้างปูเล่าให้ฟังสิว่าในเนื้อหาเสร็จปุ๊บเนี่ยลงรายละเอียดปั๊บ ก็คือจะไปยื่นที่สมาคมตะกร้อถูกไหม
ใช่ค่ะ ไปที่แล้วก็ไปไปครั้ง ก็ได้กลับ
อ่า
ได้กลับบ้าน
อ๋อคือไปยื่นกับพ่อพร้อมกันเลยใช่ไหม
ไปด้วยกันเลยค่ะ
อ่าเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเขาจะรับเรื่องไว้ให้ถูกป่ะ
อะไรนะคะ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาจะรับเรื่องไว้ให้ ถูกไหม
จำคำพูดไม่ได้แล้วแต่ว่าได้
อืม
ไปยื่นหนังสือแต่ว่า
แล้วพอหลังจากนั้น
ไม่ได้เจอ คนที่จะยื่นให้ก็เลย ก็บอกให้กลับ ก็เลยได้กลับ
อ๋อแล้วพอกลับเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็ไม่มีชื่อติดทีมชาติอีกเลย
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วไม่มีการพูดคุยกับอ่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนในตอนนั้นหรือแม้แต่ผู้จัดการทีมเหรอ เพราะว่าเวลาเวลาเวลาโอนเงินอะไรก็ตามเนี่ยมันมันต้องรู้ว่าโอนให้ใครนะครับแล้วเวลาที่ไม่ติดทีมชาติเนี่ยมันควรจะต้องถามไถ่ว่าทำไมหนูไม่มีชื่อติดทีมชาติรายการต่อไปคะอะไรเงี้ยเราได้ถามไหม
ก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมถึงไม่ เพราะว่าถ้าไม่ให้ก็ไม่ ในแมตช์
อืม
คือให้ไป
ครับ
ได้สองล้านเพราะว่าเล่นสองเหรียญทีมเดียวก็ทีมชุด ก็ได้ให้ไปน่าจะประมาณเกือบล้านแล้วก็อยากได้อีกสามแสน ในตอนนั้นก็จะยอดประมาณ อีกสามแสนไม่ได้ให้เขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อืมก็เลย
อ๋อ
ไม่ไม่ได้เล่นต่อ ค่ะ
อ่า สรุปหนูจะบอกว่าเอเชียนเกมที่กวางโจวในปีสองพันสิบอ่ะมันคือรายการสุดท้ายถูกไหมที่เป็นประเด็น
ใช่
เพราะเพราะว่าสมัยก่อนเหรียญทองเนี่ยมันได้เหรียญละหนึ่งล้านเดี๋ยวพี่จะสรุปนะถ้าเราเล่นทีมเดี่ยวทีมชุดก็คือต้องได้สองล้านปรากฏว่าสองล้านที่หนูต้องถึงมือเต็มๆเนี่ยไม่ต้องไปหักให้ใครเนี่ยกลายว่าต้องโอนเงินสองล้านของตัวเองเนี่ยไปส่วนหนึ่งสรุปโอนไปกี่บาทจากสองล้านเนี่ย
ใช่ ใช่ เกือบล้านนะคะแมตช์ โอนไม่ต่ำกว่าเจ็ดแสนค่ะ
เกือบ อ่ะโอเคตัวเลขจะไม่เป๊ะแต่โอนไม่ต่ำกว่าเจ็ดแสนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนเหมือนเขามาขอว่าเฮ้ยขออีกสามแสนได้ไหมแล้วเราไม่โอนแล้วถูกไหม
น่าจะ มา ใช่ใช่
อ๋อก็เลยไม่ติด
ก็คือโอนไม่ได้ มันเยอะเกินไป
อ่าเข้าเข้าใจเพราะที่ผ่านมาก็ยอม
ซ้อม ซ้อมตั้งแต่
อืมแล้วเขาได้บอกไหมล่ะว่าเฮ้ยปูเดี๋ยวเงินตรงเนี้ยจะเอาไปให้อ่าน้องๆนักกีฬาที่ซ้อมด้วยกันเพื่อนๆรุ่นหลังหรือจะเอาเงินไปพัฒนาสมาคมยังไงต่ออะไรเงี้ยเขาได้บอกเรายังไงบ้างเวลาที่จะต้องโอนเงินเข้าไปเนี่ย
เขาก็ไม่ได้พูดละเอียดขนาดนั้นเพราะตอนนั้นก็ยังเด็ก เขาก็คิดเด็กเขาก็พูดแค่สั้นๆที่หนูเข้าใจว่าถ้าให้ ค่ะ
อืมถ้าไม่ให้ก็คือไม่ติดทีมชาติเอาความเข้าใจเราเป็นอย่างนั้น
ถ้าไม่ให้
อืมซึ่ง ครับ
เอ่อ พูดถึงอีกคนหนึ่งได้ไหมคะถ้าไม่ให้จะแบบ ที่ เขาพูดด้วย
อ่าได้สิได้สิ
ค่ะ ก็ถ้าไม่ให้ก็จะเหมือนพี่อุ้ม พี่อุ้มคนที่เป็นเขา ก็คือจะไม่ได้เล่นต่อเหมือนพี่อุ้ม
อ่าอุ้มก็คือนิตินัดดาแก้วคำใสป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่านั่นน่ะคือคนแรกที่หายจากทีมชาติไปโดยไร้สาเหตุนะ คนก็งงว่าหายไปได้ยังไงอ่า
ใช่ เพราะว่าถ้าเหมือนคนนั้น
อ๋อเขาเขาพูดชื่อมาเลยซึ่งหนูว่ามามาต่อเขาพอดีก็คือมันมารับไม้ต่อขึ้นมาแทนแล้วเสร็จปุ๊บก็มาโดนต่อเหมือนกันคือไม่ยอม นะครับในเนื้อหาจดหมายเนี่ยพี่เจ คง คงไม่ต้องไปอ่านอะไรมากนะเพราะว่าจริงๆคนก็คงได้เห็นแล้วแล้วก็มีการเขียนชื่อของบุคคลที่ที่เราว่ากันว่าเป็นคนที่ต้องโอนเงินให้คือ ยืนยันได้ใช่ไหมว่าเวลาโอนเงินเนี่ยจะโอนเข้าไปที่โค้ช ของทีมหญิงกับผู้จัดการทีมเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค ครับ ซึ่งอันนี้คือโอนเข้าเป็นชื่อบัญชีเขาเลยถูกไหมคือหนูเป็นคนไปที่ธนาคารแล้วไปทำกับพ่อใช่ไหม เวลาโอนเงินอ่ะ
ไปเดียว
เหรอโอ้โห
จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ตอน
คือไปบ่อยไปโอนบ่อย
ตอนนั้น อ๋อ เหรอ
เพราะว่าได้เงินตั้งแต่มหนึ่ง คือหนูไปธนาคารบ่อยมาก อาจจะมากกว่าสองคนนี้ก็ได้
อืมโอเคก็คือ
มสามก็เด็ก
ก็นั่นน่ะสิจะบอกว่าเด็กเด็กมสามที่ยังไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่เรื่องเงินมากนักเนี่ยกลายว่าต้องเดินเข้าธนาคารเป็นว่าเล่นนะเพื่อที่จะต้องไปโอนเงินให้ใครก็ไม่รู้เออซึ่งเป็นเงินของเราด้วย
เขียน จะมีเขียนชื่อบัญชีธนาคาร เลขบัญชี ที่หนูไปโอน
อืม
มันก็ไปโอน
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ย ณวันนั้นตอนแรกก็ยอม พอไม่ยอมตอนรายการเอเชียนเกมเนี่ย แล้วก็คิดว่าจะต้องหาวิธีการในการเอาร้องสื่อหรือทำอะไรก็ตามเพื่อเอาเงินคืนเพราะเรื่องมันเงียบหายไปนานมากนะพี่เจถามต่อเฉยว่าวันนี้มันผ่านมาสิบสามปีเนี่ย พอมีข่าวว่าพี่โจ้สืบศักดิ์ผันสืบซึ่งเป็นอดีตนักตะกร้อเหมือนกันไปเรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องนี้ ตั้งแต่นั้นมาคือปูไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับวงการตะกร้อเลย
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ไม่ติดตามข่าวสารใช้ชีวิตปกติเราเราคือคนที่ไปทำงานอยู่ที่ที่เกาหลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรียนจบมหาลัยก็มา อยู่แป๊บหนึ่งเทอม แล้วก็ ออกจากครูแล้วก็ไปทำที่เกาหลี แล้วเพิ่งกลับมาปลายปี
อืม โอ้เพิ่งกลับมาหนูไปอยู่หนูไปอยู่เกาหลีกี่ปีที่ไปทำงานที่ต้องไปไปไปเก็บอาชีพนะเก็บผลไม้เหรอ
ตุลา ไปทำโรงงานแล้วก็เก็บ
อ๋อครับ ไปทำกี่ปี
สี่ปีค่ะ
สี่ปีที่หายไปแล้วก็กลับมาตรงนี้พอดีนะครับเอ่อวันนี้หลังจากเกิดเรื่องอะครับปูปูได้คุยกับพี่โจ้สืบศักดิ์ผันสืบต่อเนื่องไหมว่าจะจะหาวิธีการในการที่จะ
ค่ะ
คือจะใช้คำว่าช่วยเหลือกันยังไงเนาะเพราะว่ามันเป็นเงินในส่วนที่นักกีฬาควรจะได้แล้วได้คุยกันไหมว่าทำยังไงเพื่อจะได้ได้เงินก้อนนี้กลับคืนมาครับ
พี่เขาก็ไม่ได้พูดว่าจะทำพี่ตอนตอนนี้กลับมาพี่เขาก็พูดแค่ว่าพี่เขาก็เออสงสารอะไร ก็ให้กำลังใจ ให้มาใช้ ชั่วคราวก่อน เปิดบริจาคให้อะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคฉะนั้นตอนตอนเนี้ย
ช่วย
ตอนเนี้ย โอเคสิ่งที่สิ่งที่ปูต้องการเนี่ยคือหนึ่งต้องการเงินคืนเนี่ยพี่จะถามได้ไหมว่าเงินต้องการสักสักเท่าไหร่ที่ที่อาจจะพอจำได้ว่าเอาแค่นี้ก็พอที่โอนไปอะไรเงี้ยครับต้องการคืนสักสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้
ถ้าไม่ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เอาเท่าที่ได้ก็สักนั้น ถ้าไม่ได้จริงๆคือ
อืม ครับเพราะยืนยันว่ายังไงเนี่ยโอนมากกว่านั้น
โอนมากกว่านั้นเยอะอยู่
อืม ครับอ่าโอเคแต่แต่ถ้าเกิด
ต้องไปเช็คในบัญชี
เออต้องไปเช็คในบัญชีแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะไม่ได้เลยนะเพราะมันผ่านมาแบบเนิ่นนานแล้วก็สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องก็ต้องว่ากันตามตรงว่าเราก็อยู่ในภาวะจำยอมด้วยที่ที่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้วรวมรวมถึงคนรุ่นหลังๆด้วย จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไหมหมายความว่าก็จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่เป็นประโยชน์เพื่อเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหมายความว่านักกีฬารุ่นหลังๆเนี่ยจะได้ไม่โดนแบบนี้กันอีกอะไรเงี้ย ก็ยินดี
ก็คือ ไม่ค่ะคือหนูหนูไม่ได้จำยอม หนูพยายามเต็มที่แล้วที่จะ ได้เงินคืนแต่ก็ยังไม่ แล้วก็หนูไม่อยากให้เกิดขึ้นกับ เพราะหนูมอง
อืม
หนูมอง ประถมที่เขาซ้อม ใช้เวลาหลังเลิกเรียนซ้อมหนูนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆอะมันก็คือหนูเข้าใจเขา ว่าเขาเหนื่อย แต่เขาก็มีความฝันมากถ้าเกิดว่าเขาวันหนึ่งในอนาคตเขาโตขึ้นเขาได้ไปติดทีมชาติ หนูก็ไม่อยากให้เขาจะได้มาติด
อืม
คือ
ครับ
ถ้าหักก็หักได้อยู่แต่แต่อย่าถึงครึ่งหนึ่งอะมันครึ่งหนึ่งมันเยอะเกินไปมันไม่คุ้มกับที่ความเหนื่อย ความที่ฝึกซ้อมมาหลายปี
ครับครับอ่ามุมมุมนี้เข้าใจนักกีฬาที่จะพูดเพราะว่าหลายคนบางคนบอกว่าจริงๆหักได้นะถึงแม้จะเป็นเงินส่วนตัวนักกีฬาที่ที่ทีมโค้ชก็ได้อัดฉีดเพิ่มอยู่แล้วจากจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาคมเองก็ได้อัดฉีดเพิ่มอยู่แล้วจากผลงานของนักกีฬามุมนี้นักกีฬาว่าอาจจะไม่ถูกต้องในการหักแต่ยินดีที่จะให้หักบางส่วนถ้าเอาไปใช้แบบชัดเจนหมายความว่าไม่ได้เอาเข้าใครคนใดคนหนึ่งถูกไหม
ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าพอเข้าเข้าเรื่องส่วนตัวแล้วไม่รู้เอาไปทำอะไร
ค่ะ ใช้ ค่ะหักไปใช้ประโยชน์จริงๆเต็มใจ
อืมครับ มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันไหมที่เขายังเล่นต่อแต่เราไม่ได้เล่นต่อแล้วก็แล้วก็อาจจะเลิกไปแล้วอะไรเงี้ยเคยมีการคุยย้อนหลังกันบ้างไหมว่าชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับมีติดต่อบ้างไหม
ไม่ได้ติดต่อกันย้อนหลังไม่เห็น เฟซ พี่ๆเขาก็ หลากหลายอาชีพค่ะบางคนเขาก็มีกิจการส่วนตัวบางคนเขาก็รับราชการเป็นครู อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ชีวิตหนูวันนี้ลำบากไหมคะโดยโดยรวมวันนี้อาชีพเป็นยังไงบ้างที่อาจจะต้องบอกให้พวกเราฟังว่าเงินส่วนเนี้ยที่ที่อยากจะได้กลับมาอย่างน้อยสักสักหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันจะช่วยทำให้ชีวิตเราอ่าไปจัดสรรปันส่วนยังไงได้บ้างครับเล่าให้ฟังในชีวิตวันนี้ของพิกุล สีดำเป็นยังไง
ค่ะถ้าได้หนึ่งล้านบาทชีวิตก็จะ โอเคขึ้นกว่านี้เยอะเลยค่ะตอนนี้ก็ลำบากมากเหมือนกันเพราะว่าไม่มีทุนมาไม่มีเงินมาลงทุน
อืม
ไม่มีเงินก้อนมาลงทุน ก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ครับ อ๋อ
เลี้ยงลูก แฟนก็โอนมาให้
ครับ
ห้าพัน
ครับ
ก็
อ๋อ
ปลูกผัก ก็จะปลูกผักขาย
อืม ครับรายได้ปลูกผักดีไหมโดยโดยรวมโดยประมาณพออยู่ได้ไหม
เพิ่งจะเริ่มทำปลูกผัก ค่ะ
อืมโอเคโอเคโอ้ก็โอ้ต้องต้องต้องยิ้มสู้เหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวถ้าถ้าพี่เจประสานช่วยได้เนี่ยอาจจะ อาจจะประสานไปที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเพื่อเพื่อหาวิธีการทางออกนะว่าจะทำยังไงเพื่อเพื่อให้กองทุนได้พูดคุยกับกับสมาคมกีฬาตะกร้อ เพราะว่าถ้าหนูบอกว่าส่วนใหญ่นักกีฬาที่ต้องโอนไปเนี่ยคือโอนเข้าไปที่สมาคมกีฬาตะกร้อแต่โอนเข้าบุคคลนะไม่ได้โอนเข้าสมาคมยืนยันตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่โอนไปหาบุคคล ทีม
โอเคได้ อันนี้ชื่อเราเราคงไม่ต้องเอ่ยกันอ่าเพราะว่าจริงๆในวงการก็อาจจะรู้กันเดี๋ยวอันนี้เราต้องให้เขาได้ชี้แจงในมุมเขาด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เห็น action ตรงนี้ว่าเขาจะชี้แจงยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพี่เจประสานต่อให้ แล้วก็เดี๋ยวลองคุยกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีกอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะคุยกับสมาคมกีฬาตะกร้อยังไง รวมถึงนายกคนใหม่อย่างอย่างพี่ต้อมธนาชัยประสิทธิ์ด้วย ซึ่งซึ่งน้องปูน่าจะรู้จักพี่ต้อมเนาะเพราะพี่ต้อมก็เคยเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย น่าจะทันกันอยู่ ตั้งแต่หนูยังเด็กอยู่แล้ว
คุ้นอยู่ ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็เดี๋ยวตรงนั้นประสานให้อีกทีหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวจะตามความคืบหน้าช่วยให้อีกทีหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าว่าจะได้เงินตรงนั้นคืนไหมนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันเพื่อเพื่อให้มันปลดล็อกเรื่องพวกนี้ถ้ามันมีอยู่จริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งวันนี้ตัวนักกีฬาอย่างหนูยืนยันเพราะว่า ประสบเรื่องนี้มาก่อนให้ฝากทิ้งท้ายหน่อยครับอยากจะบอกอะไรถึง วงการตะกร้อของไทยแล้วก็ฝากบอกนักกีฬาหลายคนที่อาจจะเผชิญเรื่องแบบนี้เหมือนที่ปูเคยโดนมาแล้วยังเป็นอยู่อยากให้ออกมาพูดเรื่องนี้ยังไงบ้างเพื่อเปลี่ยนแปลงวงการครับเชิญครับ
ก็คือ เรื่องนี้นะคะถ้าเป็นไปได้ เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้หัก เพราะว่าเขาก็มีส่วนที่ได้
อ่าแล้วก็ฝากถึงฝากถึงน้องๆหน่อยครับน้องๆที่ ที่อาจจะเป็นเหมือนปูในอดีตนะครับที่อาจจะต้อง จะต้องให้เงินในส่วนนี้ซึ่งคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เขาก็คงไม่อยากให้เหมือนกันแต่เขาก็อ่ะคิดว่ามันได้ต่อยอดทีมชาติอยากจะให้น้องๆออกมาพูดเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะถ้าน้องๆ ประสบเหตุการณ์เดียวกันกับพี่ก็อยากให้ออกมาพูด จะได้หลายๆคนก็จะได้ กันก็เผื่อ ว่าเราจะได้เงินคืน
อืมโอเคประมาณนี้นะเนื้อหาครบแล้วขอบคุณมากครับปูครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ